สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เข้ากล้อง Channel ครับ คลิปที่แล้วผมพาเพื่อนๆไปดูการรับรถคันใหม่ของผมนะ ก็คือ ADV สามห้าศูนย์ สีแดงคันนี้ครับปี สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้ก็จะต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมครับ เพราะว่าอีก สอง วันผมจะต้องเดินทางออกทริปไปภาคเหนือครับ เรียกได้ว่ารับรถคันนี้มานี่ทุกอย่างฉุกฉุกละหุกหมดเลย เพราะว่าจะต้องออกทริปในอีกไม่กี่วัน และตอนนี้รถก็ยัง set up ไม่เสร็จนะฮะ ก็ยังต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมอีกนิดหน่อยครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะพาทุกคนไปดูการติดตั้งสปอตไลท์ฮะ ซึ่งผมก็จองคิวไว้ประมาณทุ่มหนึ่งครับ และแน่นอนครับ ร้านที่ผมจะนำเจ้า ADV คันนี้ไปติดตั้งก็คงจะต้องเป็นร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ซึ่งใช้บริการกันมากับ สอง คันก่อนหน้านี้คือ x-adv แล้วก็ Triumph ครับ ถือว่าสปอตไลท์ของเขาไว้ใจได้ แล้วก็การทำงานของเขานี่แน่นอนเลยครับ ถูกใจของผมครับ ไว้ใจกันก็เลยจะกลับไปอุดหนุนอีกครั้งครับ ตอนนี้ประมาณ หกโมงละ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูการติดตั้งสปอตไลท์กับ ADV คันนี้ของผมกันครับ ถึงแล้วฮะทุกคนขวัญมอเตอร์ซาวด์ครับ วันนี้เรากลับมาใช้บริการที่นี่อีกครั้งนะฮะ แต่ตอนนี้ช่างเข้าห้องน้ำอยู่ นี่ครับก่อนออกทริปเราก็ต้องนะ เอารถมาติดสปอตไลท์ก่อน ไม่งั้นการเดินทางกลางคืนจะลำบากครับ เดี๋ยวรอช่างมาที่นี่ฮะ ขวัญมอเตอร์ซาวด์ครับ ก็คันนี้เป็นคันที่สามแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ๋อสวัสดีครับพี่
นี่ฮะ มาแล้วช่างเลย ช่างของเรา
เอาเปลี่ยนใหม่แล้วพี่
เปลี่ยนมาเป็น ADV อีกแล้ว
อ๋อ
ตอนแรก x-adv แล้วก็ไทอัม
อืม
ขายทิ้งหมดแล้ว พอจะออกทริปก็เลยจะต้องหารถสักคันหนึ่งก็มาลงตัวที่ ADV นี่แหละ นี่ฮะ ช่างคนดีคนเดิมครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม
อาเบล
ร้อยวัตต์เนาะ
ร้อยวัตต์ได้
ผมผมอยากเห็นไอ้ตัวกลมกับตัวเหลี่ยมอะ
อ๋อนี่เลย
หน้าหน้าตามันเป็นยังไง
มีออตัวเหลี่ยมเลย
ไอ้ตัวกลมอะผมใช้อยู่สองครั้งละสองตัว
อ่าลองเปลี่ยนเป็นทรงเหลี่ยมบ้างก็ได้พี่
อ่าตัวตัวกลมนะ ไหนอะ
โอ้
แต่แคทบาร์มันอยู่เนี้ยติดได้ไหม
ต้องอยู่ที่นี่แทนแล้วครับพี่หรือว่าตรงนี้ตรงนี้ก็ได้พี่
หรอ หรอ
แต่ต้องเจาะหน่อยนะ
อ่าฮะ
ใช่ครับตรงนี้ก็แข็งแรง
ตรงนี้ก็แข็งแรงเนาะ
ใช่ใช่ครับตรงนี้นี่มันแคทบาร์มันแคบเกินพี่
มาต่ำไป
ใช่ใช่ใช่
เอาละเรามีปัญหาเพราะว่าเราซื้อแคทบาร์แบบครึ่งท่อนมา
หลักๆเลยป่าหลักๆเลยมันก็อย่างเงี้ยพี่ก็ติดตรงนี้อยู่แล้วพี่
ครับ
ได้อยู่ไม่ติด
กลมหรือเหลี่ยมดีช่าง
อืมกลมก็ได้พี่
อ่ะกลม
กลม
กลมเหมือนเดิมครับ ทุกคนผมเป็นคนใจง่ายอยู่แล้ว
<laughs>
ช่างบอกกลมก็กลม อันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ ถ้าจะติดตรงเนี้ย
เจาะนิดนึงครับ
จอดนิดนึง
ใช่ เจาะนิดนึงทำขา
อ๋อจอดยึดขา
นี่ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีวิธีดามอีกทีหนึ่ง
โอเค ได้
อ่าจะแค่เจ็บตัวนิดเดียวแต่ก็สวย เจ็บตัวแต่สวยนิดนึง
นี่จะเอาไปรันอินที่แม่ฮ่องสอนนะเนี่ย
โอ้โห
วิ่งยังไม่ถึงร้อยโลเลยเนี่ย
<laughs>
เอามาติดก่อนพรุ่งนี้จะไปติดจอ Android
อ๋อ ที่ไหนครับพี่
ตรงบางบัวทองอ่ะของ
อ๋อ
ของตัวอะไรนะเอ๊ะ
มอโตวิชั่นเหรอ
เออ มอเตอร์วิชั่น
อืม
แล้วเดี๋ยวมะรืนนี้ก็เดินทางละลุยเลย
ลุยเลย
อ่า นี่ครับ
โอ้โห
เที่ยวนี้มีลูกชายมาช่วย
ใช่
วันนี้มาเย็นหน่อยครับ กว่าจะเซตอะไรเสร็จก็นะ เราก็พอทำติดตั้งอะไรของเราเสร็จ ก็รีบ มาที่นี่เลยฮะ นี่ เหมือนเดิมครับ เที่ยวนี้ดีหน่อยมีลูกชายมาช่วย
<laughs>
งานก็จะเร็วขึ้น ผมพยายามรีบ ผมมัวแต่ใส่ crash bar อยู่กะว่าจะมาติดกับ crash bar ถ้าเกิดรู้ว่ามันไม่ติด crash bar ผมมาตั้งแต่สามโมงแล้ว
อ๋อ
<laughs> ผมติด crash bar เปลี่ยนเบรก
เฮ้ย crash bar
เปลี่ยนอะไรอยู่
crash bar ตรงรุ่นนะฮะ
ใช่ผมผมไม่ชอบใส่ crash bar ที่มันเต็มอ่ะ
อืม
ผมชอบแบบแค่ครึ่งเดียว
มีไว้กันหน่อยนะ
เอามีไว้กันจะไว้จับ ขาตั้งสามหกศูนย์
อืม
นี่ครับ adv 350 ถ้าเกิด crash bar ไม่ใช่ตัวเต็มเราก็ต้องมาติดตรงนี้นะ ถ้าเกิดเป็น crash bar ครึ่งท่อนอย่างผมเนี่ยไม่ไหวต่ำไป
นี่ครับ สวยเลยครับ แข็งแรงไม่ต้องกลัวครับผม
อันนี้ ช่างรับประกันครับ ติดตรงนี้ ปลอดภัย
แน่นนะเห็นไหมดูแน่นมากเลยครับอันนี้ที่เขย่านี่มัน
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพอเอาเฟรมใส่มันก็จะครอบตรงนี้พอดี
พอดีเลยครับผมพี่เดี๋ยวดูกันนะว่าพอดีไหมต้องขอดูก่อน ไง
อ่า
เนียน
เป๊ะ
เอ๊ะครับ วัดมาเพื่อสิ่งนี้ฮะ <laughs> วัดมาเพื่อสิ่ง
ADV เนี่ยคนมาติดเยอะไหม
เยอะพอสมควรเลยครับผม
Forza กับ ADV รถตลาดคนมันก็มาติดอยู่แล้วเนาะ
รถตลาดใช่ใช่รถตลาด
พอเราติดบ่อยๆมันก็ง่ายเลยจำได้เลย
ใช่ มันจะเป็นสูตรของเราอยู่แล้วครับผมว่า ADV ต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นขั้นตอนหมดแล้ว เราไม่ต้องมามานั่งงมไงว่าอะไรตรงไหนยังไงครับผมฮะเราจะ รู้หมดแล้วว่าตรงไหนต้องไป
หนึ่งคันใช้เวลาติดตั้ง
เอ่อเต็มที่ถ้าไม่คุยก็อยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีครับ
อันนี้กำลังบอกผมว่าอย่าชวนคุยใช่ไหม
ได้อยู่พูดเล่นเดียว เอ่อถ้าคุยด้วยก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเผื่อๆไปครับผมครับ เผื่อๆไว้เฉยนะ มีลูกค้าเคยอยากทดสอบว่าฟอร์ซ่าติดเท่าไหร่บอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงเขาไม่เชื่ออ่างั้นพี่พี่อยู่เฉยๆเลยนะนั่งเล่นไปเลยนะแล้วก็จับเวลา ก็นั่นแหละครับครึ่งชั่วโมง <laughs> เสร็จพอดี
อืม เอาละฮะเพื่อนๆ มาร้านขวัญเจอของเล่นใหม่แล้วฮะเนี่ยฮะกระเป๋าข้างหน้า
ไม่มี ไม่มีขายนะ
ไม่มีขายนะครับ นี่ครับติดด้วยแม่เหล็กครับนี่เขาติดอยู่ที่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ของเขาแล้วดูกระเป๋าเนี่ย ไอเราก็กำลังหาอยู่เลยว่าเออเฮ้ยจะเอากระเป๋าไว้ใส่กล้องเวลาเดินทางใส่มือถืออะไรง่ายๆอันนี้ ไม่ต้องมีตีนตุ๊กแกอะไรมาให้รกนะ
ไม่ต้อง
นี่ นี่ครับเขาใส่แม่เหล็กไว้แล้วก็ติดเข้าไปเลยนี่ เฮ้ยเจ๋งกันน้ำไหม
กันน้ำเอ่อมันมีผ้ากันน้ำให้แถมให้ด้วยครับ
อ๋อมีมีคุมใช่ไหม
ใช่ที่คุมแถมให้
เนี่ยเพื่อนๆดูนะข้างในนี่ ดูแล้วยังไม่ต้องโทรหาผมนะ
เฮ้ยผมไม่ได้ทำนะ
โทรเออผมไม่ได้ทำผมแค่ผมก็จะสั่งเขานะ เนี่ยฮะเขาก็แปลงเอากระเป๋าไว้ใส่มือทุ่งมือถือใส่ตังใส่กล้องใส่อะไรเวลาเดินทางเฮ้ยอันนี้ของโมโตวูฟเหรอ
ใช่ครับแต่มอเตอร์วูฟไม่ได้ไม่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 อ่าไม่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 ทำอย่างนี้นะ
อ่าอ่า ไม่ได้ทำ เรา ดี ไอ วาย กันเฮ้ย
ชอบชอบทรงของเขาเพราะเขาพกเพราะเขาโค้งเข้าถังพอดีไงเห็นไหม
อ่าใช่ เออเจ๋งว่ะ เนี่ยแล้วคิดดูว่าใส่ของใส่อุปกรณ์เดินทาง ง่ายเลย ผมเห็นแล้วเดี๋ยวจะ
ก็ยังเหลือตู้อันเนี่ย
นี่ มาใส่ตรงนี้ เวลาเดินทางจบเลย สั่งเรียบร้อยใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ของ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอทำของพี่ก่อน
ช่างขวัญไว้ให้ เออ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  มาติดไฟได้ของเล่นอีกแล้ว
มีประโยชน์นะ
<laughs> โอ้ดีครับ หยิบมือถือหยิบกล้องหยิบอะไรง่ายหน่อย ใช้เวลาแป๊บเดียว ไม่ถึงชั่วโมง
คุยกันนานกว่า
เออมัวแต่คุยกับผมเนี่ยถึงได้ช้าเนี่ย
<laughs> คุยกันนานกว่า
จาก x adv Triumph แล้วก็วันนี้ค่ะมาเป็น adv สามห้าศูนย์ ติดตั้งที่ก็มี crash bar ครึ่งท่อนมาแต่พี่ขวัญบอกว่าไม่เป็นไร ติดตั้งตำแหน่งนี้ดีกว่านะ เป็นตัวร้อยวัตต์ทรงกลมนะอ่ะให้ดูตำแหน่ง
ใช่
นี่ครับ
การติดตั้งก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันด้านนอกเลยนะคะ
ทำงานเสร็จเขาก็จะต้องรีวิว
พร้อมกับการตั้งไฟทดส อบลำแสงด้วยค่ะ
อืม
แล้วมี step ใหม่ด้วยเดี๋ยวได้อธิบายพี่ด้วยว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะคะ
โอเค มีของเล่นใหม่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้เหลือแค่การตั้งไฟครับ เดี๋ยวพี่ขวัญเขาจะตั้งให้
อ่าเดี๋ยวให้เรา
เราจะตั้งแบบว่าไม่แยงตาของคนอื่นนะฮะ ดูครับนี่ ร้อยวัตต์ คันที่สามก็ยังคงเป็นร้อยวัตต์อยู่เหมือนเดิม
เอาแบบใช้งานใช้งานจริงนะนี่แค่นี้พอแล้วครับผมครับไม่แยงตา
โอเค อ่า เราเน้นไม่แยงตานะ แต่เน้นให้พื้นสว่าง
อืมเน้นที่พื้นครับผมอ่าโอเค
อ่าฮะ อันนี้เรียบร้อยครับ
เอาละค่ะทำการตั้งไฟเรียบร้อยแล้วกับไฟสปอตไลท์ตัวร้อยวัตต์นะ
ตอนนี้เขาก็
ไฟร้านขวัญสังเกตนะคะ
ทำการรีวิว
เราจะมีเส้น cut off แบบนี้นะ ไฟมีสามลำแสงในคู่เดียวค่ะ
นี่ดูเพื่อนๆ
สีขาวคือไฟต่ำ เปิดใช้สีขาวอยู่รถเบียดปาดมาสามารถต๊อปไฟสูงขอทางได้เลย ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบเพราะไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่ง กรณีเดินทางไกลเจอฝนเจอหมอกอยากเคลียร์เส้นทางยกไฟสูงค้างได้เลยค่ะ ข้างล่างตัดเป็นขาวข้างบนเป็นเหลืองแบบนี้นะ แต่ถ้ารถสวนมาต้องรีบปิดให้เขาทันที เพราะว่ามันไปแยงตาเขานะคะ หรือลูกค้านะคะ ตรงกลางปิดลำแสงสีเหลืองคือไฟสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำใช้กลางวันนำความเร็วต่อไฟขอทางได้เช่นกันค่ะขับไปจอเขาหรือติดไฟแดงรีบปิดทันทีนะ
นะฮะเอานี่ พาดไฟอยู่ตรงนี้
เพราะว่าเผื่อลำแสงสีเหลืองมันไปแยงตาเขา หรือลูกค้าไม่เปิดใช้ไฟเลยต่อไฟอย่างเดียวก็ได้ ชุดสเต็ปที่เพิ่มเติมเพิ่มเข้าไปให้คุณพี่ก้องน่าจะยังไม่เคยเล่นกับสเต็ปนี้
ยังเลยครับ
ค่ะ ทางเราเพิ่มเติมไปให้เลยหนึ่งบีบแตรไฟสปอตไลท์ไปด้วย
อา
กร่ณีเปิดไฟสีขาวอยู่บีบแตร
เฮ้ย บีบแต่ปุ๊บ
ไฟสปอตไลท์ ไฟสปอตไลท์ตัดเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ
อ่าสีเหลืองติด
อ่า
กรณีเดินทางไปเจอรถอุบัติเหตุข้างทางเจอรถพยาบาลอยากจิตอาสาช่วยเขานำทาง ใช้ลำแสงนี้ได้เลย อยากให้ฝั่งสีขาวกระพริบเปิดปิดเปิดปิดมาทางฝั่งสีขาวเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นสเต็ปซ้ายขวาแบบนี้
เฮ้ย อย่างนี้ได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ อยากให้ฝั่งสีเหลืองกระพริบค่ะ เปิดปิดเปิดปิดนะ แบบนี้เลย
สั่งงานภายในปุ่มเดียวพี่
เปิดปิดอีกทีนะคะ ก็เป็น
โอ้ยงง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 
ปุ่มไหนเดี๋ยวนะ ปุ่มไหน
ปุ่มนี้ปุ่มเดียว
สวิตช์อย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่าโอเค
อ๋อ
แล้วที่สำคัญค่ะ กรณีลูกค้าเปิดใช้ไฟอยู่แล้วเผลอดับตัวรถ
เดี๋ยวผมสอนพี่ก้องให้
อ่าฮะ
อืม
ไม่ต้องตกใจว่าไฟสปอตไลท์ยังไม่ดับไม่ได้มีการช็อตใดๆระบบนี้จะเป็นเหมือนกล่องเรียงกระแสไฟเหมือนกล่อง
นี่ครับ ปิดสวิตช์แล้ว
CAN bus นะคะ
หน่วงไว้สิบห้าวิ
สิบห้า วินาทีเขาจะตัดเองเขาจะดับเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะ
นี่ครับเป็นสเต็ปใหม่ ที่ เราก็เพิ่งจะเจอ
อ่า
อ่า นี่ดับแล้วสิบห้าวิ
ดับแล้วเห็นไหมเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์มั่นใจในเรานะคะ เค ดับเบิลยู เอ็น การการันตีการรับประกันและการ
อันนี้ฮะ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นการเทสดูว่าไฟแยงตาหรือเปล่านะครับ
อ่าพี่ก้องดูนะพี่ก้องดูนะนี่แยงตาผมนะนี่เป็นไงพี่มองไฟได้เลยเห็นไหมแยงตาไหมพี่ก้อง
เออ ไม่แยง
ไม่แยงพี่เห็นไหมผมยังมองไฟได้อยู่เลยนะบ้าเห็นป่ะแยงตานี่เวลาการเทสไฟให้ดูเลยนะ
ไม่แยงไม่แยง นี่คือการเทสไฟเอา
นี่ครับนี่ครับ
ดวงตาของเราเข้าไปอยู่ที่เส้นไฟเลยฮะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับอ่าโอเคนะครับไม่แยงตา
การันตีครับว่าไฟไม่แยงตานะครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะสีขาว
เอาโอเค ตอนนี้
อ่าเดี๋ยวมาสอนพี่ก้องตรงนี้ก็ได้ครับพี่นะครับ
เรียบร้อยแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูหน่อยครับ
อ่าครับ
ไอ้ step ที่มันซ้ายขวาซ้ายขวายังไงนะ
อ่า ตรงนี้นะครับผมครับ กดขาวนะครับ ก็จะคือใช้ไฟขาวไฟต่ำนะครับ
ครับ
สีเหลืองก็คือไฟงี้อย่างอย่างปกติไฟสูงใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อยากจะให้ไฟขาวกระพริบ พี่ก้องเปิดมาที่ฝั่งขาว ปิดแล้วเปิดเลย จะหายไปช่วงหนึ่งเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งมาอยู่ที่นี่แทนนะครับ เราไม่ได้ใช้นะก็ปิดแล้วเปิดวนไปเลย
อ่าฮะ
มันก็จะกลายเป็นกระพริบ ปิดแล้วเปิดเลย มันก็จะกลายเป็นกระพริบซ้ายขวา
อ๋อ
อ่า เพราะเหลืองก็กดมาที่ฝั่งเหลือง แล้วก็ตรงกลางแล้วเปิดเหลือง กลางแล้วเปิดเหลืองเลย เนี่ยครับประมาณนี้
อ๋อ ใช้สำหรับกรณีฉุกเฉิน
ฉุกเฉินช่วยเหลือชาวบ้านเขาหรือนำทางหรืออะไรต่างๆนานาเราเรียกว่าจะเป็นแบบจิตอาสาประมาณนี้ครับ
โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ครับ ขวัญมอเตอร์ซาวก็มีโปรโมชั่นให้สำหรับ เอฟ ซี ช่องเข้ากล้องครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วแคปมาโชว์นะฮะ ก็ได้รับส่วนลดทันที ห้าร้อย บาทครับ ภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นครับ อย่าลืมนะครับ แคปคลิปนี้ไปให้ช่างขวัญดูรับรองลดทันที ห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปดูในการติดตั้งจอ Android ของ MotoVision เอ็น วัน Go ฮะ ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับ